จะร้องทำไมได้เห็นกากีและไม่สบายสบาย กากีปานี่ร่วมพันเขาตำนักกากีเนี่ยเราของเราแล้ว
โอ้ยโบโบเลยไปแล้วโค
กากีเวลาของพี่กากี
หยุดว้าย
เฮ้ย
ตัวยังไม่เลี้ยงอุยหุยมาดอกดาวเลี้ยงแต่บงวะ
ตัวนี้ก็เป็นตายานแต่เฮ้ย แกเป็นใคร
แกต้องการอะไร จับเขามาทำไมหรือมนุษย์ต่างดาว
พี่น้องปลาจีนบุรีธนมาศ
เออ
นี่มันโตยังกันนี่ฮะเลี้ยงมันหุ้ยคือขี่นี่
อ่ะ
มองดูมองดูปากกระแดง
อือ
ตากระแดง
อ่ะ
ที่สำคัญไม่หดปีกพร้อม
ว้าย
เราว่ามันต้องเป็นคนไหนแล้วไง
ตัวยังพระองค์
พ่อกับชุดเพชร
บ่แมนดอกพระเจ้าค่ะบ่แมนบ่แมนบ่แมน
แม่นบ่ คือไพสนะ
มันจะมาเป็นตัวนั่นแน่นอนพระเจ้าค่ะ
ตัวอะไรกันเหรอ
อันคูควายแก้ว
คุณครูกายแก้วเตี๋ย
ฮะ เออ
ง่ายมองแล้ว ทหาร
เจ้าค่ะ
ทหารตั้งแต่ผู้เลิศชม
ว้า
ทหารเหรอทหารมาศาสตร์ทหารทหารจะมาเต้นตัวคุณเป็นคือสาวคาราโอเกะแทน
เฮ้ยเฮ้ย
หยุด
เนาะ
มีมือมาอย่างมือนะ
กูถือเป้าคาถากูคือจากเสื่องมา
เนี่ย
เนี่ย
ว่าท่านเดี๋ยวปล่อยอยู่เลย
ช่วยด้วยเนี่ยช่วยด้วยเนี่ย
หยุด
อ๋อ
โอ้โอ้ย
ฟังเสมอเจ้า
เด้เจ้าเป็นหยัง
จะเป็นยังไงอะ
ขอถือมนต์คาถา
ก็ทางยัง
อยากเสื่องอย่างเดียวเพคะ
ต่อให้ท่านเรียกทหารกี่ร้อยกี่พันนายก็ไม่ผู้ใดสามารถซอยท่านได้ทั้งสาพนาตบตบไปเมียขวดเราภายในมันนี่มานี่หมด
ว้ายเป็นบ้าตี
แล้วกากีเมียของเราอยู่ใส่กันฮะ
โอ้ย
กากี
กลับบ้านกลับซองมา
เงินไหลจะว่า
กา
มันเป็นท่าสิมีแขกเต็มเลยเนี่ย
เออสับประหลาดจะมาหาขี่คนเป็นบ้า
กากีอยู่ใส่กัน กากีไปปลาลูกโป่งอยู่ตี
เอา
กากี
โอ้พญาพรหมทัตดีวะ
เออ
นี่มันเนียงกันฮะกากี
ไปจับมือถือแขนยังกันสับประหลาดเป็นบ้า
เฮ้ยเป็นอย่างที่จับมือถือแกอย่างพอฮะ
มาของแปลกด้วย
อธิบายว่าต้องกากีฮะ
สุดจะแม่นหลากสีเนาะเพราะป่านล่ำเรื่องกอกายสิทธิ์เนาะเพคะ
แล้วนั่นนี่เรามีโอกาสได้เปลี่ยนชุดเลยได้สุดเดียวสอดแจงไปเลย ปล่อยมือนี้
ไป
มึงจะปล่อยหรือไม่ปล่อยฮะ
เออ
ถ้าครูบอกปล่อย มันสิไปหนักหัวบักไหนวะนี่ฮะ
โอ้โหมึงรู้จักลูกพี่กูซะแล้วเว้ย
มันท้าทายเฮาเฮ้ย
เออ
เพื่อนกูมันท้าทายเราไอ้
เออ เออ แน่จริงมึงกินเหล้าแข่งกับลูกพี่กูเว้ยคอมึงแข็งเหรอ
อะ มึงสิปล่อยหรือไม่ปล่อย
บอกไปไว้
ถ้ามึงไม่ปล่อยก็แล้วแต่
ไป
โอ้ยเมียพระองค์ได้เป็นบ้า เอาเมียไปเพิ่นยังไหน
ถ้ามึงไม่ปล่อยมึงตาย
เอามาเออ
หยุด
ตายแล้วกูว่า โอ้ยตาย
บิ๊กหอยบิ๊กหอยยูใส่ช่วยด้วย
บิ๊กหอยกับซอยเจอบ่ได้ตอนนี้
เพราะว่าบิ๊กหอยเมาเราแล้ว
บิ๊กหอยหมูบแล้วบ่จังค่ะ
เผามาอยู่ส่วนเท่า
เอา
เอาแล้วแล้วเสียเวลากับท่านมามากพอแล้ว
กูเฒ่าอยู่ติ
ไม่นาง
เจ็บตะออยู่
บ่เท่าละห้าสิบกว่า
บักอ้วนๆเท่าๆเนี่ยมันมาแอบอ้างว่ามันเป็นผัวของเจ้า มันเป็นความจริงหรือไม่บอกที่ว่าโดยตรงเลยนะ
โอ้ ยกับผัวเต็งเมียเต็งไก่ฮีดเลยละมอน
เศรษฐีเพคะ
เออ บอกเข้าไปว่า พี่นี่คือผัวรักของเจ้าบอกเขาไปบอกเขาไป
บอกไปเถิดพะยะครับ
มอม มอมฉันแลดูแล้ว
อุ้ย
ผู้ชายใส่สุดสีเขียวต่องอ่อนคนนี้มอมฉันไม่ค่อยหูจักดอกเบคะ
เจ้าของ
แต่
มันหยองอีกแล้ว มันบอกว่ามันมาเสียมันบอกจังเสียเอา
กากีก็ว่ายังสั่น
มันบอกว่ามันมาเสีย เอาพิสูจน์ข้อมาค่ะมันบอกเอา
บ่เสีย
ว้ายเอาไม่แย่อันนี้เนี่ย
เออ
ยังไงบ้าง
เอ็ดไปทั่ว
เก๋กีคือยางลงข้างล่าง
พี่สิพาไปกินโต๊ะเอ่อตำน้ำแซ่บ
มึงไปเลยโอ้ย ไปแล้วเริ่มมาไปแล้ว อีผู้ยิ่งบ่ดี
โอ้ย มันเอาปีกแง่พร้อมบอส
อีพักซี่ประจันลาน อีผู้ยิ่งหลายใจ
หลายใจทั้งห่างก็บ่ทั้งล่างก็เมียนเด้อนั่นเจ้าทางไหนเราบัดนี้พระองค์ก็เอาเมียเจ้าไปแล้ว
ลงมาทัดพระบาทเจ้าตอนนี้เสียใจพาไทยมนพี่น้องเมียพนอนเนียบขางเขานั่นลักเอา
เล่นหลองมาแล้ว
แพงกว่าแก้วของดีมีขากากีนางนาดลานางนองพี่ห่วงแห่อุทราเป็นใจพี่น้องมาเอาเมียพระองค์เจ้าไปต่อหน้าต่อตาเหตุจังไดกับบ่ได้แล้วบัดนี้เขาเอาหนีแล้ว
พระองค์พระเจ้าค่ะประเดี๋ยวมันคือสมัย EVS แท้
ลาบดำดำมันติดทางก็ยังมี